เป็นการแสดงที่มีชื่อว่า ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ ลืมอะไรนะครับ
สมายสมอค่ะ
Smile Small เหรอแปลว่า ลืม <laughs> อุตส่าห์เตรียมมา
เล็กยิ้มค่ะ
อะไรนะ
เล็กยิ้ม
แปลว่าอะไรนะ
เล็กยิ้ม
รักยิ้มหรือเปล่า
เว้ย
เล็กยิ้มเหรออ๋อเล็กยิ้มเหรอคะอ๋อ
งานเลย
ยิ้มเล็กๆหรือเปล่าคะใช่ไหมอ๋อเล็กยิ้มเอาซะตรงตัวเลยนะ Smile Small แปลว่าเล็กยิ้มนะครับขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักหน่อยดีกว่าอ่ะเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยอ่ายืนแถวตรงยืนแถวตรงเรียงแถวหน้ากระดานอ่าใครใครใครเป็นหัวหน้าทีมอยู่ข้างหน้าครับหรือยังไงใครไงอ่าโอเคโอเคจะหาที่ตัวเองไม่ได้ไม่มีที่สำหรับหนูนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับว่าชื่ออะไรกันบ้างเอาชื่อเล่นก็พอครับหนูชื่ออะไรคะ
น้องนิวค่ะ
พูดใส่ไมค์เลย
น้องนิวค่ะ
น้องนิวนะคะน้องนิวกี่ขวบ
เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบนะคะอ่ะคนต่อมาชื่ออะไรครับ
น้องเอ๋ยค่ะ
น้องเอ๋ยกี่ขวบ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดขวบด้านนี้ครับกี่ขวบครับอ่ะชื่ออะไรครับ
น้องแพรค่ะ
น้องแม่กี่ขวบ
เจ็ดค่ะ
อ่าเจ็ดขวบ นิวไม่ใช่ใช่ไหมนิวเอ๋ยแพรด้านนี้ชื่ออะไรครับ
น้องไพพายค่ะ
น้อง
ไพพายค่ะ
ไพพายเหรอครับโอ้โหชื่อน่ารับประทานมากเลยน้องไพพายชื่อน่ารักจังเลยกี่ขวบแล้วไพพาย
แปดขวบค่ะ
ใครตั้งชื่อให้
คุณแม่ค่ะ
เออทำไมอะคุณแม่ตอนตอนมีหนูทานพายบ่อยเหรอคะหรือไง ไม่รู้เหมือนกันเนาะหนูชื่ออะไรคะ
แตงกวาค่ะ
แตงกวานะครับกี่ขวบครับ
เจ็ดขวบค่ะ
ทานคู่กันอร่อยเลยนะครับด้านนี้บ้างชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องหนิงค่ะ
น้องมิ้นน้องมิ้นกี่ขวบน้องน้องนิ้งน้องนิ้งกี่ขวบคะ
แปดขวบค่ะ
นิ้งก่อนที่มาแสดงหนูกินอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
เยอะเลยค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมคะพี่ก็เชื่อครับเพราะมันติดอยู่ที่เสื้อของหนูอะค่ะนะครับนี่เพลงเมื่อสักครู่นี้จบไปนี่คือเพลงที่มีชื่อว่าอะไรเป็นเพลงของการ์ตูนเรื่องอะไรครับ เรื่อง โดราเอมอนและการเต้น cover นี่คือการแต่งตัวหรือว่าเลียนแบบตัวละครหรือตัวการ์ตูนถูกไหมนะครับถามคุณผู้ชมด้านล่างดีกว่าคิดว่าทั้งสอง สี่ หกคนนี้ใครเหมือนโดราเอมอนที่สุดครับ ใครเหมือนสุดครับเพื่อนๆลองโหวตครับหนึ่งสองสาม ใครครับ ไม่รู้ตัวด้วยนะครับหนูหนูเหมือนมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
คนเคยบอกไหม
เคยค่ะ
แล้วหนูภูมิใจไหม
ภูมิใจมากค่ะ
เออให้เลือกระหว่างโดเรมอนกับใจโกะหนูว่าหนูเหมือนใครมากที่สุด รู้จักรู้จักใจโกะไหมโกะเป็นไง
เป็นผู้หญิงนะคะ
เป็นไงเป็นน้องใจแอนใช่ไหม หนูอยากเหมือนใครระหว่างใจโกะกับใจแอนกับโดเรมอนหนูอยากเหมือนใคร
ทั้งคู่เลยค่ะ
อยากเหมือนทั้งคู่เลยเออน่ารักมากนะครับน้องๆซ้อมกันนานไหมครับสำหรับการแสดงชุดนี้ซ้อมนานไหม ซ้อมนานไหมประมาณเท่าไหร่นานหรือไม่นาน
สองค่ะ
สองครั้งเองเหรอครับแสดงว่าชอบเรื่องของการเต้นหรือการ cover อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชอบการเต้นนอกจากการเต้น cover เป็นโดเรมอนแล้วสามารถเต้น cover อย่างอื่นได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหมคะได้บ้างได้บ้างหรือว่าเตรียมมาแค่ชุดนี้ชุดเดียวใช่ไหมซ้อมมาชุดนี้ชุดเดียวเนาะนะครับเอาอย่างนี้นะครับวันนี้เป็นวันเด็กด้วยนะครับอยากถามน้องๆหน่อยดีกว่าว่าวันเด็กปีนี้น้องๆแต่ละคนอยากได้อะไรบ้างเออเป็นของขวัญวันเด็กวันนี้นะครับด้านนี้ก่อนอ่ะด้านนี้เก็บไว้ที่หลังดีกว่านะครับด้านนี้ก่อนนะครับเพราะด้านนู้นเดาไม่ยากไม่พ้นของกิน <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ่ะด้านนี้ก่อนหนูอยากได้อะไรคะวันนี้ของขวัญวันเด็กอยากได้อะไรครับอยากได้อะไรก็ได้บอกเลยนะครับถ้าให้ได้พี่อาจจะให้เลยครับ อยากได้อะไรครับ อะไรก็ได้บอกมาหนึ่งอย่าง อะไรดี ตุ๊กตาคอมพิวเตอร์ iPad iPhone ตุ๊กตาหมี อยากให้โลกสงบสุข อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดีไหมดีไหม คิดได้แล้วโทรบอกพี่แล้วกันนะครับ อยากได้นะ อ๋อตอบได้นางสาวไทยมาปรบมือหน่อยอยากให้เด็กๆทุกคนมีความสุขเนาะด้านนี้บ้างน้องน้องอะไรนะ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยวันเด็กปีนี้อยากได้ของขวัญอะไรครับ
หนูอยากให้เด็กๆทุกคนแข็งแรงค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากนะครับด้านนี้บ้างหนูอยากได้อะไรคะของขวัญปีนี้วันเด็ก
อยากให้เด็กๆคนที่เขาคิดอะไรอยากได้ตามที่เขาคิดค่ะ
โอ้ โหสุดยอดเลยนะครับคิดอะไรอยากให้ได้อย่างนั้นนะครับอ่ะคนต่อมาอยากได้อะไรครับ
อยากให้เด็กทุกคนสามัคคีกันค่ะ
ให้สามัคคีกันใช่ไหมครับเฉพาะเด็กนะครับผู้ใหญ่ได้ไหมครับ <laughs> จะต้องลึกไปนะฮะอ่ะด้านนี้ครับอยากได้อะไรครับ
อยากให้ผู้ใหญ่ทุกคนและเด็กๆทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรง
โอ้โหโหนะฮะกับพรีเซนเตอร์งานเราเลยนะครับตอบดีมากคนสุดท้ายเลยนะครับหนูอยากได้อะไร ในวันเด็กปีนี้วันนี้พอดีเลยโอ้โหนึกเยอะด้วยสงสัยจะเยอะคนนี้นะครับอยากได้อะไรครับ ตอบได้ดีมากเลยนะฮะอ๋อยังยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด หนู <laughs> อยากได้อะไรครับ
อยากให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับขอบคุณมากนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ เอาละฮะนี่ก็คือความน่ารักความสดใสของน้องๆนะครับทั้งหกคนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่นะครับสร้างสีสันแล้วก็นำความน่ารักมาให้กับทุกท่านได้ชมกันสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆด้วยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะคะขอบคุณครับเดี๋ยวลงเวทีได้เลยลูกนะครับ เอาละครับความน่ารักของเด็กๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีการแสดงของน้องๆในชุดต่อๆไปอีก